สวัสดีครับเพื่อนๆ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ราชกิจจาประกาศมาว่า ถ้าให้เด็กที่อายุไม่เกิน 6 ปีนั่งโดยสารในรถไปด้วย ต้องโดยสารโดยอยู่บนเบาะนิรภัยหรือว่า Car Seat เท่านั้นนะครับผม ทีนี้ถามว่าดีไหม ผมบอกก่อนเลยครับว่าดีแน่นอน เขาออกอะไรมาบ้างข้อที่1นะครับ เขาบอกว่าผู้ขับขี่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย อันนี้ถูกต้องผมสนับสนุนความคิดนี้มาก ซึ่งมันเคยมีการรณรงค์มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเหมือนอาจจะไม่ได้จริงจังกันมากนะครับผม ก็เลยมารอบนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะจริงจังกันมากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดี ข้อที่ 2 ผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นการนั่งหน้าหรือนั่งด้านหลัง หรือไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัย อันนี้เป็นข้อดีนะครับผม ส่วนเรื่องที่บอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีต้องนั่ง Car Seat ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราจะเห็นนะ ผมเคยทำคลิปไปเกี่ยวกับว่า ทำไมไม่ควรให้เด็กมานั่งด้านหน้ารถ หรือว่าเอา Car Seat มาวางหน้ารถใช่ไหมครับ เพราะว่าข้างหน้า Car Seat ทำได้แค่เกี่ยวเนาะไม่มี ISOFIX สำหรับล็อก Car Seat นะครับผม เนื่องจากว่าแรงระเบิดของแอร์แบ็กเนี่ย กำลังมันสูงมาก เป็นอันตรายต่อเด็กด้วย แล้วก็ Car Seat นะครับผมมีที่ล็อกอยู่ที่เบาะหลังแล้ว แต่ว่าตอนนี้กฎหมายมันออกมาอย่างนี้ก็เพื่อรองรับอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของบางทีนะครับ คุณแม่นำลูกน้อยมาอุ้มไว้ ถ้าไม่เกิดเหตุมันไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แต่สมมุตินะครับ มีการเบรกกระทันหัน มี case study นี้ออกมาแม้กระทั่งคนใกล้ตัวแบบคนใกล้ตัวคนรู้จักผมนะครับผม แต่ว่าเหตุการณ์นี้คือปล่อยลูกนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วเกิดการเบรกกระทันหัน ลูกเขา พุ่งใช้คำว่าพุ่งนะครับจากเบาะด้านหลังนะครับผมทะลุกระจกด้านหน้านะครับผม เนี่ยนะครับคือเหตุที่ทำไมถึงต้อง safe ส่วนถ้าคุณแม่อุ้มลูกไว้อยู่ ถ้ามีการเบรกกระทันหันนะ มันคืออุบัติเหตุถูกไหมครับ การที่คุณจะจับลูกไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นการที่คุณไม่รู้สึกตัวมาก่อนมันบังเอิญต้องเบรกนะครับผมก็อาจจะหลุดมือไปกระทะลุกระจกเกิดอันตรายได้ การที่ให้เด็กนั่งล็อก Car Seat ไว้เป็นเรื่องที่ดีแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เกิดขึ้น แต่ว่า มันมีปัญหาแน่นอนครับ สำหรับคนที่ มีลูกอายุต่ำกว่า 6 ปีมากกว่า 2 คน เพราะรถทุกวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า เบาะแถว 3 แทบจะล็อก Car Seat ไม่ได้ข้อที่ 1 นะครับ เบาะแถว 3 บางทีไม่มี safety belt ให้ด้วย มีแค่แถว 2 ซึ่งแถว 2 ใช้ Car Seat ได้เต็มที่ 2 ตัว ถ้าสมมติมีลูกอีกคนหนึ่งครับ ก็จำเป็นต้องอาจจะต้องเอามาอุ้มไว้ใช่ไหมนั่งตรงไหนก็คือไม่มีทางออกเนาะแล้วราคา Car Seat นะครับผมหาข้อมูลมาให้เบื้องต้นนะครับผมอันนี้ผมปริ้นมาจากแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ search หาซื้อของขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับผม Car Seat เอาจริงๆแล้วราคาไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ เบื้องต้นเริ่มต้นที่ตัวละประมาณ 1,000 บาท ยาวไปจนแบบ เป็นหมื่น หรือแม้กระทั่ง Recaro ก็มี Car Seat นะครับผมแต่ว่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าเขาแค่บังคับแค่ใช้ Car Seat เขาไม่ได้บอกนี่ว่าสเปค Car Seat ต้องเป็นอย่างไร มันจะปลอดภัยขึ้นจริงๆหรอนะครับผมกระทบอะไรกับใครไหมหรือว่า จะมีธุรกิจ Car Seat เกิดขึ้นมาใหม่ ให้เราเห็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับ กลายเป็นว่า Car Seat เป็นสิ่งจำเป็นในการโดยสารของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปีขึ้นไปนะครับผม ใครมีความเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ผมยังไม่มีลูกนะครับผม แต่ว่าผมมองว่าคนมีลูกก็ควรให้ลูกนั่ง Car Seat เพื่อความปลอดภัยไว้นั่นเองเพราะมันล็อกทั้งหัวอะไรนะ มีไอเดียอะไรมาแชร์กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนขับรถโดยดีมีสวัสดิภาพไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับผม สวัสดีครับ